เราต้องการพละกำลังให้มันส่งออกมาได้มากที่สุด ผมก็จัดคลัตช์ 125 มาใส่กับเวฟ 110i ของผมเป็นที่เรียบร้อยเลย เอาละครับผมคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับใน EP นี้นะครับผมก็จะพามาดูการประกอบนะครับชุดท่อนล่างนะครับของ 110i Step ลูก 56 มิลของผมนะครับที่ผมได้เปิดซีรีส์มาเพื่อที่จะทำการปรับแต่งในส่วนต่างๆนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้แบบว่าคือเผื่อน้องๆนะครับอยากจะทำตามนะครับใน step ที่แบบว่าไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งบมากอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะผมตอนนี้ผมก็ทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับก็คือประกอบชุดท่อนล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดกงชุดเกียร์คงวงโคเหวี่ยงใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใน EP นี้นะครับผมก็มาใส่ชุดคลัตช์ของเวฟ125นะครับซึ่งใน EP แรกนะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าผมจะเลือกเอานะครับระหว่างชุดคลัตช์เดิมหรือว่าชุดคลัตช์ของ125นะครับแต่ว่า ตอนแรกนะครับที่ผมประกอบไปเนี่ยก็คือผมได้ใส่ของ เดิมๆไปแล้วนะครับด้วยความที่แบบว่าก็คือมันจะหงิดใจนะทุกคนก็คือ ขี้เกียจรื้อหลายรอบเอาง่ายๆดีกว่านะครับก็คือใส่ เป็นของ125ไปเลยดีกว่านะครับเพื่อให้มันจบไปครั้งเดียวเลยเราจะได้ไม่ต้องมารื้อแบบชุดข้าง อีกครั้งนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะช้ำอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับ ผมทำอะไรไปบ้างนะครับกับชุดคลัตช์ของ125ที่จะเอามาใส่ กับ110เดิมๆของผมนะครับโอเคนะผมเดี๋ยวมาดูระยะต่างๆก่อนนะครับว่ามันอยู่ระยะแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะแบบว่า เดิมๆไหมก็เดิมๆนะครับก็คือผมใช้บูทล่างแล้วก็บูทกลางเนี่ยจะเป็นของ110เดิมๆเลยนะครับ ส่วน ชุดคลัตช์นะครับก้อนหน้าเนี่ยผมถอดเฟืองซับเสียงออกนะครับนี่แล้วก็มาดูตรงเฟืองนะครับตรงชามแรกเนาะแล้วก็เฟืองของ ไอตัวคลัตช์เนี่ยค่อนข้างที่จะ กินพอดีเลยนะครับกินพอดีเลยกินเต็มหน้านะครับ อันนี้ก็จะลดโอกาสแบบว่าเฟืองบิ่นเฟืองแตกไปได้นะถ้าเซตแบบนี้นะครับอันนี้คือผมใช้บูทตัวล่างเดิมเนาะเดี๋ยวนะมองเห็นไหม นะครับข้างในเนาะ จะเป็นบูทตัวล่างเดิมนะครับผมไม่ได้ใช้แบบว่า ของที่แถมมานะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบว่าก็คือถ้าเราซื้อชุดคลัตช์ที่เขาแปลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมันก็จะมีบูทตัวล่างนะครับแล้วก็บูทตัวกลางมาให้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชามนะครับชามที่ติดมานะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะผมใช้แบบว่า ของเดิม standard ติดรถนะครับเอาง่ายๆคือแถเบิกนั่นเองนะครับผมก็เอามาใส่นะครับแล้วก็ มีปรับตรงไหนอีกงั้นเหรอนะครับ ซึ่ง อย่างที่รู้กันนะครับทุกคนก็คือ ตัวเนี้ยนะครับแผ่นกดตัวเนี้ยของ125เดิมๆนะครับมันจะเป็นแบริ่งใหญ่นะเดี๋ยวนะผมจะเอาออกให้ดู ปึ๊บนี่มันจะเป็นแบริ่งใหญ่นะครับ เราก็จะต้องจัดการ modify ตรงนี้นะครับ ก็เซตระยะใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าอะไรวะ <laughs> spacer ก็แล้วกันนะครับ ผมจะเรียกมันว่า spacer ก็แล้วกันนะครับ ก็คือผมจะ กลึงตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมก็จัดการกลึงเองนะครับ เพื่อที่จะเซตระยะในการกดคลัตช์นะครับ ก็คือเวลากดเข้าเกียร์เนี่ยนะครับ ให้มันได้ระยะที่เหมาะสมที่สุดนะ ตามที่ผมแบบว่าชื่นชอบก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ทำก็ได้นะครับ ก็คือใช้ของเดิมๆก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือผม แบบว่า ด้วยความที่เราแบบว่ามีเครื่องมืออยู่บ้างนะครับ ผมก็เลยเซตใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง จริงๆอ่ะมันใช้ลูกปืนแบบว่า ลูกปืนแบบตัวแบบนี้ก็ได้นะ ตัวหนานะครับ หรือว่าอันนี้จะเป็นลูกปืนเดิมนะครับ แต่ว่าลูกปืนเดิมเนี่ยระยะมันค่อนข้างที่จะแบบว่า นี่นะ อันนี้ลูกปืนเดิมใส่มันจะคอนนะ ทุกคน เพราะว่า ตัวแผ่นกดคลัตช์เนี่ยนะครับ ของ 125 เดิมๆ standard อ่ะมันจะเป็นแบริ่งใหญ่นะครับ แบริ่งใหญ่แบบนี้เนาะ นะครับ ผมก็เลยแบบว่าเลือกใช้แบบอันใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับเผื่อว่าภายภาคหน้าอะไรประมาณนี้อยากจะใส่คลัตช์มือนะครับ จะได้ไม่ต้องแปลงหลายรอบนะครับ ก็คือทำไว้ครั้งเดียวก็เสร็จเลยนะครับ อันเนี้ยนี่นะครับก็จะ ใช้ spacer แบบนี้นะครับ ซึ่งการเซตระยะนะครับ ของผมเนี่ย ผมจะเซตอ้างอิงจาก ตัวตีนผีตัวนี้นะครับ ก็เรียกตีนผีไหม <laughs> ไม่รู้นะครับ ผมก็เรียกตีนผีนั่นแหละนะครับ ทุกคนถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือแบบว่า ผมจะให้ระยะตรงนี้นะครับ วิธีการเซตของผมนะครับ ใครจะเอาไป adapt ต่อก็ได้นะครับต่อยอดก็ได้นะ ผมจะให้ตรงเนี้ย มันลงมานั่งบ่าตรงนี้นะครับ นี่นั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ตัว แผ่นลูกเบี้ยวตรงนี้เนาะเข้าไปนะครับ ปึ๊บเห็นไหมก็คือถ้าเราแบบว่ากดให้มันนั่งตรงบ่า spacer นะครับนี่กดนั่งบ่า spacer ระยะมันจะพอดีกับของเดิม standard เลยนะครับ มันจะไม่ขึ้นไปชิดข้างบนนะครับ แล้วก็ไม่ลงมาข้างล่างเกินไปนะครับ ไปดู standard นะครับ ว่าระยะมันอยู่ยังไงแล้วก็ เซตให้มันอยู่แบบนั้นนะครับ ก็เอาเวอร์เนียเนี่ย นะครับ วัดตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดคลัตช์เนี่ยนะครับ ทุกคนก็คือ มันจะกดแบบว่าพอดีเลยนะครับ พอดีเลยแล้วก็มีระยะช่องว่างอ่ะเหมือนแบบของเดิม standard โรงงานนะครับ ถึงแม้ว่านะครับ เราจะใช้แบบว่าสปริงคลัตช์ที่เป็นแบบแข็งขึ้นมานะครับ เอาง่ายๆคือสปริงคลัตช์แต่งเนี่ยนะครับ แต่ว่า เวลาที่เรากดเนี่ยนะครับ มันก็จะยังมีความนุ่มอยู่ในตัวอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มันจะไม่ทำให้ตรงเนี้ยนะครับ มันแตกง่ายนะครับ นี่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราแบบว่ากดนะครับ กดแล้วมันค้ำอ่ะ ก็คือ ตรงระยะตรงนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยระยะตรงแบริ่งตรงนี้นะครับ ถ้ามันมาค้ำไอ้หัวน็อตตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ผมเอาออกมาให้ดูก่อนเนี่ยนะครับ ถ้ามันมาค้ำตรงนี้ก่อนอ่ะ เวลาที่เรากดอ่ะ มันเหมือนมันจะเข้าเกียร์ได้นะ แต่ว่าคือด้วยความที่มันนั่งก่อนนะครับ มันจะทำให้ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ของเราอ่ะมันแตกนะครับ อันนี้ก็คือ ระวังกันด้วยนะครับ เวลาที่เราแบบว่าจะมาเซตนะครับ โอเคนะครับผม แล้วเซตตรงไหนต่ออีกนะครับ ในส่วนตัวผมเนาะผมก็จะจัดการนะครับกึ่ง ตรงบ่าตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างในเนาะนะครับ เพื่อที่จะให้แบบว่าก็คือบูทตัวกลางเนี่ยนะครับ มันโผล่ขึ้นมานะครับ ผมก็เซตไว้อยู่ที่ประมาณ 0.2 มิลเนาะ 0.2 มิลนะเวลาเราขันชามเข้าไปนะครับ ชามมันจะไปนั่งอยู่ที่ตรงบูทนะครับ ใส่แหวนตัวกลางนะครับแหวนตัวแบบนี้ นะครับแหวนตัวแบบนี้ก็ใส่ปกตินะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะประมาณแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูก่อน โอเค นี่ ครับ มันก็จะมี บูทล่างนะครับบูทล่างนี้บูทกลางแล้วก็แหวน อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้มันเป็นแหวนที่แบบติดมากับเครื่องเนาะเราใช้แหวนอีแปะธรรมดาไม่ได้นะก็คือค่าความแข็งมันจะคนละอย่างกันนะทุกคนนะครับโอเคนะครับผมทีนี้พอเราเซตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาขันน็อตตรงกลางเนาะนะครับ แล้วก็มาเซตระยะดูเนาะ เซตระยะตรงนี้โยกขึ้นโยกลงดูนะครับเนี่ย ถ้ามันโยกได้แบบนี้นะครับโอเคเลยนะครับผมเพราะว่าก็คือ ระยะคลัตช์ของเรามันพอดีนะครับมันจะจาก ใช้คำว่านี้ดีกว่ามันจะจากนะครับก็คือคลัตช์มันจะไม่ล็อกนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการเซตคลัตช์ที่ถูกวิธีนะครับชามตัวนอกชามตัวในนะครับแต่ถ้าแบบว่าใคร แบบเซตแล้วนะครับแล้วก็ชามตัวนอกกับชามตัวในเนี่ยมันดึงขึ้นดึงลงแบบนี้ไม่ได้นะครับแสดงว่าโอกาสที่คลัตช์จะล็อกเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่า ชามคลัตช์ตัวในเนี่ยกับตัวนอกนะครับมันไปนั่งบีบกันอยู่เนาะมันไปบีบกันเลยนะครับมันจะทำให้ เวลาที่เราเข้าเกียร์เนี่ย มันจะเข้าลำบากหนึ่งแหละนะครับเข้าลำบากแล้วก็คลัตช์มันจะไม่จากนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวประกอบจะเร่งประกอบให้เสร็จนะครับเพราะว่า ชุดบนผมก็เซตไว้เรียบร้อยแล้วแหละก็เหลือแค่ประกอบ ชุดล่างนี้ให้เสร็จนะครับแล้วก็ EP 3 นะครับ EP 3 เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ จะได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตให้ชมกันนะครับว่าผมใช้อะไร แบบไหนกันบ้างนะครับกับชุดข้างนะครับก็จะเป็นคลัตช์125แล้วเนาะนะครับโอเคนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับซีรีส์ 110i 56 มิลร่างเดิมของผมนะครับ ขนาดว่าร่างเดิมนะยังมีหมกอยู่นิดนึงนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก็คือเราไม่ได้หมกเนาะก็เพื่อ การถ่ายทอดพละกำลังนะครับ ให้มันแบบถ่ายทอดออกมาได้เต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ กับช่อง NuT EATo นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม